นี่คือตัว กระต่ายที่เป็น time keeper นะครับ คือเวลาทุกคนมาพักที่นี่ก็ โยนเวลาให้กับกระต่ายดูแล เพราะฉะนั้น คนที่มาพักไม่ต้องกังวลเรื่อง เวลา ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ บันไดหินอ่อนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ด้านบนก็เป็นล็อบบี้ ซึ่งสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปที่พักก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราพักอยู่ที่โซโซฟิเทลมาหนึ่งคืน เดี๋ยวคุณพ่อจะพามาดูห้องพักที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ นี่เข้ามาในประตูฝั่งนี้ก็จะเป็นชั้นที่วางเสื้อผ้า ซึ่งตอนนี้ของเราวางไว้เต็มแล้ว หันมาด้านนี้ ก็จะเป็นห้องนอนครับ อันนี้เรามีเตียงเสริมสำหรับน้องพอนะฮะ น้องพอชอบนอนเตียงนี้ แล้วก็เตียงใหญ่ครับ ใหญ่มาก นอนสบาย ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เตียงดูดวิญญาณ ด้านขวาก็เป็นโซฟาอันใหญ่เหมือนกัน สามารถนอนได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชากาแฟ มีเครื่องต้มกาแฟ ให้นะครับ มีตู้เย็นอยู่ด้านล่าง ตู้เย็นค่อนข้างกลางๆนะครับ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะฮะ ของกินที่อยู่ในห้องนี้สามารถกินได้หมดทุกอย่างครับ หันมาด้านนี้เป็นจอทีวี ด้านจอทีวีเนี่ยหันกลับมาก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งเป็นอ่างอาบน้ำนะ สามารถปิดม่านได้ แล้วก็จะมี อาบน้ำแบบ ฝักบัว อ่า น้องพอโชว์ให้ดูว่าทีวีนี้สามารถหันได้ด้วย เป็นตู้ที่หันไปหันมาได้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำแบบ Heat and Her ก็คือมีแอร์ให้ใช้ล้างหน้านะครับ หลัง ด้านหลังนี้ก็จะเป็นชักโครกนะครับ อันนี้ชอบมากคือชักโครกมีสายชำระด้วยเยี่ยมมาก ตู้ทีวีนะฮะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ชวับ ในตู้เสื้อผ้าก็มีเตารีดนะฮะ มีเสื่อโยคะ มีไฟ มีไดร์เป่าผมให้ แล้วก็มีรองเท้าแตะให้ใช้ภายในห้อง ด้านล่างก็จะมี amenity แล้วก็ตาชั่งครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนอกหน้าต่างกัน นอกหน้าต่างว่านอกหน้าต่างของ ห้องพักเรามีอะไรบ้าง จะเป็นเก้าอี้ครับ แล้วก็มีราวตากผ้า ซึ่ง เป็นพูลวิวนะฮะ สามารถมองออกไปวิวสระว่ายน้ำของที่นี่ เป็นไงบ้าง เจ๋งเป้งไปเลย โอ้โห มีคนเล่นสระว่ายน้ำ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวพ่อพามาชม ห้องอาหารอีกทีหนึ่ง อันนี้น้องพอชอบนั่งเล่นมากเลย โต๊ะเก้าอี้สบาย เตียงนอนนุ่มครับ ให้ดูอีกทีนึง เดี๋ยวเรามาเจาะอ่างอาบน้ำอีกทีนึง อ่างน้ำนี่น่าน่าอาบมาก มีกระจกค่อนข้างสวย นี่ในห้องน้ำก็จะมีสบู่ ชาวแชมพูอะไรให้เรียบร้อย มีเก้าอี้นั่งสามารถนั่งขัดขี้ไคลในตัวเองได้ นอกจากมี shower แล้วก็จะมี rain shower อยู่ด้านบนด้วย พ่อชอบใช้มาก rain shower แล้วยังไงเดี๋ยว ไว้ไปดูห้องอาหารกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเย็นกัน วันนี้จะเป็นบุฟเฟ่บาร์บีคิวกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมกันว่าวันนี้บุฟเฟ่บาร์บีคิวของเรา มีอะไรบ้างนะฮะ ลายอาหารนะครับวันนี้คนค่อนข้างเยอะเลย ซุ้มแรกที่เราเห็นกันก็คือเป็นสลัดนะครับ อันนี้ใครชอบผักสลัดนี่ต้องมาซุ้มนี้เลย บนนั้นเตาก็มีเยี่ยมมาก ถัดจากนั้นก็จะเป็นแบบอของทอดนะครับ มีลาบทอดนะครับ แล้วไก่ทอดแต่ไก่ทอดหมดเดี๋ยวต้องมารอดูแล้วก็ปอเปี๊ยะทอด ในส่วนของบาร์บีคิวนะฮะ จะเห็นว่ามีเตาย่างบาร์บีคิวอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เขาย่างปลาหมึกอยู่ โอ้โห เยี่ยมมาก ปลาหมึกน่าอร่อยมากครับ นี่มีข้าว มี เอ่อข้าวโพดย่างครับ แล้วก็อยู่อยู่ในน้ำนมหรือว่าอยู่ในกะทิไม่แน่ใจ แล้วไก่ไก่นี่น่าอร่อยฮะ แล้วก็ซี่โครงหมูย่าง แค่เห็นก็น้ำลายไหลละ อันนี้ก็เนื้อเสียบไม้ย่างครับ ตามด้วยเนื้อปลา เนื้อปลาหมดแล้ว แล้วก็มีหอย ปลาหมึกนี่ยังเต็มๆอยู่เลยครับ ปลาหมึกกำลังจะลงชุดสองแล้ว แล้วก็มีกุ้ง มันอบนะ แล้วก็ผัดผักรวมมิตรน่าทาน แล้วมีน้ำจิ้มครับสำหรับใครชอบน้ำจิ้ม หมูอบหมูใช่ไหม หมู อบดูน่าทาน หนังน่าจะกรอบอร่อยนะครับ ในส่วนของคาวอะฮะก็จะมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวจะมีสองอย่างคือ ในส่วนของต้มยำครับ เราก็ในส่วนของ เย็นตาโฟ จบท้ายด้วยของหวานครับ ของหวานเรามีให้ดูถึงห้าอย่างที่เป็นผลไม้นะครับ มีแก้วมังกร มีมะม่วง มีแคนตาลูป แตงโม และสับปะรด หลังจากนั้นก็เป็นสไตล์เค้กครับ มี crème brûlée วานิลา มี เค้ก red velvet คล้ายๆขนมชั้นนะฮะ เป็นขนมไทย แล้วก็มีบราวนี่ด้วย ตบท้ายด้วย ส่วนที่เหลือก็คือไอศครีมครับ เดี๋ยวต้องมาถามน้องพอว่า น้องพออยากทานไอศครีมอันไหนกันแน่นะครับ Good morning ครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทานอาหารเช้าของโรงแรมโซโซฟิเทลกันนะครับ เดี๋ยวเรามา อันนี้นะครับก็เป็นเมนูอาหารเช้าวันนี้นะครับ อันนี้ เป็น เครื่องใช้ของเด็กน่ารักมาก แล้วก็จะมีซีเรียลของเด็กครับ ตามไปด้วย main station ที่เราจะเห็นกัน main station ของเรามีวันนี้มีอะไรบ้างนะฮะ ที่เห็นก็คือมีข้าวสวยละหนึ่ง มีผัดวุ้นเส้นอ่า มีผัดผักนะครับ น่าทานเหมือนกัน แล้วก็มีต้มฟักไก่ สุดท้ายก็คือมีข้าวหมูแดงนะฮะ ข้าวหมูแดงนี้จัดเต็มมาก นี่น้ำหมูแดงราดด้วย โอ้โห น่าทานเชียว ข้าวต้มปลาครับ แล้วก็มี ผักแหนมกับน้ำพริกครับ อันนี้เป็นน้ำพริกเผาหมูสับ แล้วก็ น้ำพริกปลาป่นนะครับ วันนี้มี station น้ำนะครับ น้ำมีเยอะมาก มีทั้ง fruit infusion มี ice water มี watermelon มีน้ำลิ้นจี่ pineapple แล้วก็ orange juice นะครับ อันนี้ก็จะมีนม ใครชอบทานนมต้องทาน สลัดนี่มี นี่ที่พอที่ตื่นตาตื่นใจคือมีสาหร่ายญี่ปุ่น มีกิมจิ โอเค แล้วก็สลัดผักต่างๆนะฮะ แล้วก็น้ำมันมะกอกที่มีให้เลือกเยอะแยะเลย จะเป็นขนมจีนครับ ตามด้วย น้ำพริกปู น้ำยาป่าครับโอ้โหน่าทาน มีซาลาเปา แล้วก็มีไส้กรอก อืม แล้วมีซุปมิโซะด้วย คุณแม่เจนนี่ตักอยู่ อันนี้มีไอศครีมด้วย ไอศครีมเป็นมีหมดสี่รสชาติ ตามด้วย cold cut ครับ มีแซนด์วิช มี cold cut หลาย ๆ อย่าง พวกซาลามี่ พาสตานี่ แล้วก็ชีสอีกหลายแบบเลย อีกตั้ง สามแบบ ถ้าใครเป็นคนสายชีสที่ต้องมา แล้วก็ของทานเล่น มีแครกเกอร์ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นพวกวาฟเฟิล พวก อ่า มีอะไรบ้างนะ มีแพนเค้ก มีวาฟเฟิล ขนมปังชุบไข่ทอดนะครับ อันนี้มีขนมปังพุดดิ้งด้วย อุ้ย น่าทานมาก มีครัวซองครับ ครัวซองมีให้เลือกสามแบบ แล้วก็ขนมปังหน้าต่างๆ อันนี้เด็กๆชอบ แล้วก็ตามด้วยขนมปัง ยาวฝรั่งเศส แล้วก็มีน้ำผึ้ง นี่น้ำผึ้งสุดยอดเลย แบบปล่อยค่อยๆไหลลงมา นี่นะครับ สามารถตักน้ำผึ้งไปได้ แล้วก็มี แยมอีกนับไม่ถ้วน แล้วก็มี เนยครับ เนยปกติและเนยธัญพืช สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดู station ด้านนอกกัน อันนี้ก็เป็น station ของ ก๋วยเตี๋ยวครับ มีก๋วยเตี๋ยวให้เราเลือกเยอะแยะเลย แล้วก็ ขนมครก ปาท่องโก๋ แล้วก็ ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ station สุดท้ายที่เราเจอก็คือ ผลไม้ครับ ผลไม้มีให้เลือกเยอะแยะและหลากหลายมากนะครับ เห็นก้อนดำๆนั่นไหมนั่นคือ น้องหมาคอกี้นะครับ ที่นี่เขาให้เอาสุนัขมาได้ด้วยพ่อเอ๋เพิ่งรู้ เยี่ยมเลย เดี๋ยววันนี้จบการรีวิวอาหารเช้าแค่นี้นะครับ